สวัสดีค่ะ
อะไรครับ
พบกับ TinTin Channel แม่ติ๊กกับน้องติณณ์นะคะ วันนี้แม่ติ๊กพาน้องติณณ์นะคะ มาซื้อรองเท้าพละนะคะ เนื่องจากคู่เก่าน้องติณณ์ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าคู่เล็กมากเลยนะคะ วันนี้แม่ติ๊กก็เลยพาน้องติณณ์มาเลือกซื้อรองเท้าคู่ใหม่นะคะ เดี๋ยวตามแม่ติ๊กกันไปเลยค่ะติณเรียกเพื่อนไป
ป๊าป๊า ไปบอก
ค่ะแม่ติ๊กก็ได้เข้ามาในห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อรองเท้ากันเลยค่ะแม่ติ๊กไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้นไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูชั้นบนก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะแม่ติ๊กเดินมาเจอแต่ชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนอยู่ตรงนี้ แล้วรองเท้านักเรียนอยู่ตรงไหนน้องติณรู้ไหมครับ รู้ไหม
โอ้ค่ะนักเรียนเอง
ค่ะแบกเองงั้นเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นกันดีกว่าค่ะเผื่อรองเท้านักเรียนจะอยู่ฝั่งนู้น เดินไปทางนี้ก่อน แม่ติ๊กถึงจุดขายรองเท้านักเรียนเด็กแล้วนะคะ แต่ว่าในชั้นหมดนะคะ ของน้องติณอดได้เลย น้องติณอดได้รองเท้าไปร้องไห้แงแง ค่ะวันนี้แม่ติ๊กพาน้องติณมาซื้อรองเท้านักเรียนนะคะ เป็นรองเท้าชุดพละนะคะ แต่ว่าไม่ได้ เพราะว่ามันหมดนะคะ น่าจะเป็นช่วงเปิดเทอมนะคะ ของเลยหมดสต็อกเลยนะคะน้องติณไม่ต้องเสียใจเสียใจไหมครับ แล้วพรุ่งนี้ต้องใส่ชุดพละแล้ว ไม่มีรองเท้าพละใส่เลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแม่ติ๊กจะพาน้องติณไปปลอบใจโดยการกินไอติมสเวนเซ่นกินไหมครับ กินไหมครับ
กินผม
โอ้ยกินครับท่าทางจะเสียใจมาก งั้นเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันเลยค่ะ ตามแม่ติ๊กกันมาเลยไปกินไอติมนะ
โอ้
ค่ะน้องติณบอกว่าแม่ครับหิวข้าวแม่ติ๊กก็เลยพาน้องติณมากินข้าวก่อนนะคะ ก่อนไปกินไอติมนะคะแม่ติ๊กพามากินค่ะเป็นราเมงนะคะ เรามาเลือกเมนูกันเลยค่ะ ว่าเราจะกินอะไรบ้างนะคะ มีหลากหลายเมนูเลยนะคะ เลือกให้เยอะแยะเลย แม่ติ๊กขอเลือกก่อนนะคะ ค่ะ อาหารที่แม่ติ๊กสั่งมาแล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าขาดไก่ทอดกับเกี๊ยวซ่านะคะ มันหอมน่ากินมากเลยนะคะ
เดี๋ยวหนูอ่ะ
เรามากินข้าวกันเลย
มาไปที่เลย
ได้ครับ ค่ะเกี๊ยวซ่ากับไก่ทอดก็ได้มาแล้วนะคะ งั้นแม่ติ๊กขอตัวพาน้องติณกินข้าวก่อนนะคะ น้องติณดูดเป๊ปซี่อยู่เลย <laughs> มาแล้วกินข้าวก่อน กดน้ำแกงเลยครับ ตอนแรกเจ้าตัวบอกว่าแม่ไม่หิวไม่กินไม่ชอบกินไม่เป็นพอได้ลองกินกินไม่หยุดเลยจะหมดชามอยู่แล้วสรุปแม่ไม่ได้กินด้วยเลยตินกินคนเดียวหมดชามเลยอร่อยไหมคะน้องติน อร่อยไหมครับ ค่ะแม่ติ๊กก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะอิ่มแป้เลยนะคะตินอิ่มไหมครับ
อิ่ม
อิ่มไหมครับ
อิ่มค่ะแม่
อิ่มยังกินเป๊ปซี่อยู่เลยนะคะค่ะเดี๋ยวแม่ติ๊กจะไปกินสเวนเซ่นต่อเลยนะคะเดี๋ยวเราไปที่ร้านสเวนเซ่นกันเลยไปตินค่ะแม่ติ๊กก็ได้ถึงร้านสเวนเซ่นแล้วนะคะแม่ติ๊ก จะเลือกดูว่าจะกินอะไรตินกินอะไรครับตินระบายสีอยู่เลยกินอะไรมั่ง
อยากกินสีเขียวมาก
นี่เหรอคะ
สีเขียว
อันไหนอันนี้เหรอครับ
อันนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ติ๊กขอตัวไปเลือกกินไอติมก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ติ๊กกับน้องตินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามแม่ติ๊กน้องตินได้ที่ Facebook YouTube TinTin Channel นะคะวันนี้แม่ติ๊กกับน้องตินไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ